wormax เหมือนเดิมนะจ๊ะ wormax กินรวดเร็วนะจ๊ะ วิ่งกันเร็วมาก ปัดปึ๊ดปัดปึ๊ดปัด อ้าว เฮ้ย ข้างล่างก็ไข่เต็มเลยนะจ๊ะ อืม กินเลยพี่จุ๋ม กินเลยจ้า โอ้โห เก่งมากเลยค่ะตอนเนี้ย <laughs> โอ้โห กินยาวเลยนะจ๊ะ ตายเลยเนี่ย ตายเลยเนี่ย ทำไมมันเยอะจังเลยอะ ยั่วเยี้ยหนอนเนี่ย โอ้โห ตายเยอะเลย จุ๋ม จนไม่รู้จะกินตัวไหนดีเลยเยอะมาก ข้างล่างยังกินได้หมดเลยเนี่ย ข้างล่างก็มีอีก เออ ขอกินด้วยคนสิจ๊ะ <laughs> เจ้าจะหนีไปไหนเนี่ย คือมีหนอนเยอะมาก หนอนบอดหรือเปล่าก็ไม่รู้ดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่จุ๋ม จุ๋มระวังด้วยจ้ะ ระวังหางเขาด้วยค่ะ เฮ้ย หางหาย หางหายแล้ว อือหือ จะกินตัวนี้สักหน่อย มามามาเข้ามา เข้ามา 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 เฮ้ย เฮ้ย พี่จุ๋ม อุ้ย อาหารเยอะมาก สองหมื่นสี่จ้ะคะแนนตอนนี้นะจ๊ะ สองหมื่นสี่นะจ๊ะ อันดับหกค่ะ ท็อปหกค่ะ โอ้โหอย่างนี้คะแนนก็ไปไวดิ เราอย่าตายนะพี่จุ๋มมันมีโอกาสตายได้เหมือนกันนะจ๊ะ เพราะว่าโยเยอะอย่างนี้นี่แหละ ขณะนี้นะคะ คะแนนอยู่ที่ สามหมื่นสามพันนะจ๊ะ อ้าว โอ้ my god เยอะมาก สามหมื่นสามพันแล้ว สามหมื่นสี่แล้วจ้า โอ้โห ลายเสือเราก็ดูน่ากลัวเหลือเกิน นี่ ต้องให้เรากินซะดีๆเนาะ แวบแวบแวบ มันเสี่ยงมากเลยอีกองตรงเนี้ย ไปดีกว่า ขณะนี้สามหมื่น คะแนนอยู่ที่สามหมื่นนะจ๊ะ ระวังชนห่างเขานะจ๊ะ โอ้ย ว่าแล้ว